สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะหนิงกกตูมค่ะ โอ้โหนะคะ มาดูนะคะ หน้าผานี้แล้วก็น้ำนี่ค่ะ จุดนี้นะคะ สวยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ รากไม้ลงมาจากหน้าผาเลยนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ ไหลลงมาตามนู่นนะคะ โอ้โห เราจะมาดูกัน นี่นะคะ มาดูมาดูกันค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ มาดูจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ อุ้ย แถวนี้ก็เป็นน้ำไหลเลาะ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 ลงมา ตามริมนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ตรงนี้คือหลังถ้ำนะคะ โอ้ยนู่นนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูก่อน ไปด้านนู้นก่อนนะคะ อืม อุ้ย ทางเรา วันนี้เรามาเที่ยวเขานะคะ เที่ยวเขานะคะ ดูบรรยากาศแถวป่าเขาลำเนาไพรนะคะ นู่นนะคะ สิ่งนู้นนะคะ สิ่งนู้นคือภูนะคะ ภูอ่าพระคาดพระขามก็อยู่ตรงนู้นนะคะ อ้าวนี่ จะพามาชมบริเวณถ้ำภูหลวงนะคะ บริเวณภูเขาหลวงนะคะ จุดไหนบ้างนะคะ จุดนี้มาถึงแล้วนะคะ จุดนี้ นี่ก็คือจุดนี้ จุดปฏิบัติธรรมนะคะ นี่ก็คือจุดปฏิบัติธรรมตรงนี้นะคะ โอ้ยหมากนู่น หมากก็มีนะคะ เห็นไหมคะ ไม่รู้ว่าปลูกไว้นานแล้วนะคะ ต้นขนุนก็ใหญ่แล้วนะคะ พระมาอยู่นี่ก็นานแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็คือถ้ำนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้ำที่พระมาปฏิบัติธรรมอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ที่หนึ่งอีกนะคะ สถานที่หนึ่งอีกนะคะ ที่ปฏิบัติธรรมของถ้ำภูหลวงนะคะ นี่ค่ะ เป็นน้ำไหลลงมาแต่หน้าผาแล้วก็เป็นถ้ำลึกเข้าไปด้านในนะคะย่าลงไปถ่ายไม่ได้นะคะ ตอนนี้ย่าก็กลัวๆอยู่นะคะ มาคนเดียวด้วย เพื่อนเข้าไปกันหมดแล้วนะคะ ย่าจะลงไปถ่ายก็กลัวๆอยู่นะคะ กลัวผีบ้านะคะ วันนี้ผู้กองยิ่งไปจับผีบ้าด้วยนะคะ ไม่รู้มันไปหลบอยู่ที่ไหนนะคะ โอ้ยไปก่อนนะคะ จะพาให้ไปดูผีบ้านะคะ มันขึ้นมาอาละวาดขึ้นมากวนอยู่ถ้ำนะคะ นี่นะคะ สำนักสงฆ์จุดนี้อีกนะคะ จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะคะที่ปฏิบัติธรรมนะคะ อของ ภูเขาหลวงนะคะมาดูกันนะคะที่สวยๆงามๆธรรมชาติของอภูเขาหลวงเรานะคะ นี่ต้นมะมีมะม่วงโอ้โห ที่โอ้ต้นมะพร้าวก็เริ่มเป็นดอกแล้วนี่เดี๋ยวก็ได้กินเป็นลูกด้วยแหละ อ๋อ เป็นลูกด้วยเป็นดอกด้วย เดี๋ยวไม่นานเราก็จะได้ขึ้นมากินมะพร้าวนะคะ ต้นนั้นก็กินไม่ได้มันสูงเกินไป แต่ต้นนี้มันพอดีเลยนะคะ นี่นะคะ ที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้ก็เย็นเย็นนะคะ น่าปฏิบัติธรรมน่าอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยๆงามๆนะคะ สถานที่ ภูเขาหลวงนะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ ของภูเขาหลวงอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ เรามาชมมาเดินป่ากันวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ค่ะวันนี้ก็เดินป่ามาถึงนี่แล้วนะคะ นี่นะคะ ทางที่เราไปนะคะก็เป็นน้ำเนาะค่ะ เป็นน้ำจดไปตั้งแต่เส้นทางนี้นะคะ ค่ะเป็นผานะคะหน้าผาแล้วก็มีน้ำนะคะ ไหล หยดย้อยอยู่ตามนี้นะคะ บริเวณทางที่เราเดินไปนะคะ ตอนนี้ย่าก็เจ็บเท้าแล้วนะคะ รองเท้ากัด กัดเท้าแล้วนะคะจะเดินไหวไหมหนอ โอ้รู้สึกเจ็บแล้ว เดินไกลรองเท้ากัดเท้าเลยนะคะ โอ้โห เจ็บแล้วนะคะ จะเดินถึงหรือเปล่าเนาะ ก็เหลืออยู่อีกไกลนะคะ ไปยังไงก็ต้องสู้ละค่ะ นี่ค่ะ เจ็บเท้าแสบเท้าแป๊บๆแล้ว ไกลเหลือเกินเนาะเดิน จน อ่า เกือบกัดเท้าเลย โอ้ย กระเพกกระเพกแล้วนะคะตอนนี้ นี่นะคะ ทางที่เราไปนะคะ ไปตาม ไปตามอ่าหน้าผานะคะ เลาะไปตามหน้าผานะคะ นี่นะคะ ข้ามต้นไม้นี่ไปด้วยโอ้ย ข้ามต้นไม้ไป โอ้ยนั่งพักก่อน เจ็บเท้าแล้วดูสิคะป่า นู้นฝั่งนู้นก็เป็นภูเขาอีกลูกนะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง จะ เกือบจะถึงแล้วล่ะค่ะ ก็คงอีกประมาณ หนึ่งกิโลนะคะ ประมาณนี้นะคะก็คงจะถึงถ้ำจันเขียวนะคะ ที่เราจะไปกันนะคะ นั่งสบายหน่อยโอ้ยโดดลงเลยไป เดินทางต่อนะคะ ดูสิน้ำนะ ไหลลงตาม ผานะคะไหลลงตามผาไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเราหิวน้ำกินได้นะคะ น้ำนี้นะคะเป็นน้ำป่าธรรมชาตินะคะ น้ำตามภูเขาธรรมชาตินะคะ ถ้าเรากระหายน้ำนะคะเราเหนื่อยนะคะเราก็ตัดไม้นะคะตัดไม้ ตัดไม้นี่ค่ะท่อนไม้ไผ่นี่ค่ะ เอามารองไว้ตรงนี้นะคะ อ่าแล้วเราก็กินได้เลยนะคะ เย็นอร่อยด้วยนะคะ เราขึ้นเขาเราไม่ ถ้าเราหิวน้ำนะคะนี่ค่ะ กระบอกไม้ไผ่นี้นะคะใช้กินน้ำได้นะคะใช้หุงข้าวนึ่งข้าวได้ด้วยนะคะ คนที่เขามา มาภูเขานะคะ เขาก็ไม่ได้เอา หม้อมานะคะก็คือเขาก็จะเอาแต่ข้าวมานะคะ มาหุงกระบอกไม้ไผ่กินนะคะนู่นนะคะ หลืบน้ำตามนี้นะคะ ขณะนี้ฝนหมดแล้วนะนี่ยังมีน้ำไหลอยู่นะคะ ตักน้ำมาลองกินได้เลยนะคะนี่นะคะ กระบอกไม้ไผ่ มาลองกินน้ำตรงนี้ได้เลยนะคะข้างบนนั้นก็เป็นน้ำออกมาจากรากไม้นะคะแล้วก็ออกมาจากหลืบหินนะคะตามนี้นะคะนี่นะคะดูสิคะ นี่นะคะไหลแรงด้วยนะคะ นู่นเนาะ